สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแยมอีกแล้วนะคะอยากให้คู่รักทุกคู่นะคะมาฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะเพราะว่าเกิดกับแยมเองนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องบนเตียงนะคะก่อนหน้านี้ยามีปัญหามากเลยนะคะแม้ว่าแฟนนะคะเสร วนะคะน้ำหลั่งเร็วนะคะไม่อึดไม่โทนเลยค่ะน้องชายก็ไม่แข็งนะคะมีพีพ่ๆที่เป็นพิษทิิปงพิตทีบอยแบบนี้นะคะแนะนามาเหมือนกันเลยค่ะวันนี้ค่ะยามจะมาบอกเคล็ดลับสยบหลัวกันนะคะนั่นคือตัวนี้นั่นเองค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายมาเวลตัวนี้นะคะยามได้ลองให้แฟนทานแล้วนะคะ1เม็ดค่ะแข็งอึด ทนนานตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานไปเลยนะคะเพราะตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากถังเช่านั่นเองค่ะ L- อาร์จิน e นะคะแล้วก็สารสกัดต่างๆที่ช่วยให้น้องชายอึดน้องชายทนนั่นเองนะคะเรื่องบนเตียงมาเวลเอาอยู่คะ่ะ1เม็ดเท่านั้นนะคะเห็นผลแน่นอนค่ะตัวนี้ปลอดภัยมีออยอนแน่นอนค่ะตั้งแต่มาเจอกับตัวนี้นะคะมาเวลตัวนี้นะคะเรื่องบนเตียงไม่มีขาดเลยละคะ่ะทานไปแล้วไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวนะคะ แฮปปี้เอนดิ้งนะคะมีเรื่องทะเลาะก,กันนิดหน่อยขึ้นเตียงเลยจ้าทานแล้วอึดทนนานแน่นอนนะคะต่อรอบ2รอบ3ได้สบายมากเลยละคะ่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องบนเตียงแบบแยมนะคะหาซื้อไปลองทานได้เลยนะคะด่วนๆเลยนะคะเรื่องบนเตียงจะไม่ใช่เรื่องปัญหาให้ทะเลาะก,กันอีกแล้วนะคะเฝาด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายมา์เวลตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ